สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ส่งใจน้องอุ๋มอิ๋ม เปิดนาทีรถครอบครัว น้องอุ๋มอิ๋ม ถูกชนเสียงร้องลั่น อาการล่าสุด แฟนๆ ส่งกำลังใจ เปิดคลิปนาทีรถครอบครัว น้องอุ๋ม น้องอิ๋ม ถูกชน เสียงร้องลั่น เผยอาการล่าสุด แฟนๆ ส่งกำลังใจ เด็กปลอดภัย คุณแม่เจ็บมากสุด ฝาแฝดที่เคยฝากผลงานช่อง Workpoint จากกรณีเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา รถครอบครัวอุ๋มอิ๋มประสบอุบัติเหตุ ซึ่งภายในรถมีผู้โดยสาร 5 คน มีน้องอุ๋ม น้องอิ๋ม อามี่ พ่อ กับแม่ ล่าสุดทางเพจอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ ได้มีการโพสต์ภาพและคลิปเหตุการณ์ ขณะเกิดเหตุมีรถจอดอยู่กลางถนน เพื่อรอเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน จากนั้นได้มีรถกระบะอีกคันขับตามหลังชนท้ายอย่างแรงทำให้รถกระบะกระเด็นมาประสานงากับรถครอบครัวน้องอุ๋มน้องอิ๋ม พร้อมระบุข้อความว่า คลิปที่แม่กวางถ่ายไว้ลงหมดแล้ว แอดมินขออนุญาตแจ้งข่าวแฟนเพจทุกท่านนะคะ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา ครอบครัวน้องอุ๋มอิ๋มได้เกิดอุบัติเหตุรถชน น้องอุ๋ม น้องอิ๋ม น้องอามี่ พ่ออุ้ม มีบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนแม่กวางมีกระดูกซี่โครงหัก และปอดรั่วกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ต่อจากนี้คนอื่นจะทำหน้าที่ถ่ายคลิปแทนแม่กวางไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะคลิปนาทีเกิดเหตุ เสียงร้องลั่น ทั้งตกใจ และได้รับบาดเจ็บกันทั้งคัน พร้อมแคปชั่น อุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แค่เด็กๆปลอดภัยก็ถือว่าโชคดีที่สุด ซึ่งทางเพจยังบอกด้วยว่า ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงและอวยพรให้แม่หายไวๆ โดยน้องอุ๋ม น้องอิ๋ม ฝาแฝดที่เคยฝากผลงานดำเนินรายการ กับพี่สองประภาสีในรายการอากาศบ้านเราช่อง Workpoint 23 ล่าสุดมีเพจอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ มีผู้ติดตาม 3.8 ล้าน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ